เดี๋ยววันนี้ วันนี้อากาศดี เดี๋ยวเราจะพาเดินดู หลังบ้านเราว่าตอนนี้มันมีอะไรแล้วบ้าง มีมะละกอแต่ไม่มีปลาร้า นี่มะระ เพราะว่ามันเป็นมะระขี้นก ขี้นกอะไรก็ไม่รู้ใหญ่จัง นี่ค้างถั่วแม่ มีถั่ว มีบวบ มีฟักทอง มีแตง ไปเดี๋ยวเราพาเดินดูดอกทุเรียนเดินไม่รู้มันจะออก ดอกหรือมันจะแตกอ่อน มันแตกอ่อนหมดแล้ว นะนะ มาเร็ว กล้วยไข่ มารุมเราก็ไม่ได้กินเลย แตก เอ้ย ใบดอกร่วงหมด โดนฝน เนี่ยเนี่ยตัวลื่นเลยเนี่ย เขียวๆเนี่ย อันนี้เผือก อันนู้นชะอม นี่อันนี้ อันนี้รุ่นหนึ่งแต่ว่า เฮ้ย เป็นหาง เป็นหางแย้แหละ เนี่ย จริงๆมันต้องเป็นตาดอกเนี่ย เห็นไหม เอ๊ะ เนี่ย จริงๆต้องเป็นตาดอก ถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกมันก็จะเป็นดอก เพิ่นเลย แม่มาเก็บหมาก โอ้มะเขือดอกเต็มเลย <laughs> เนี่ยเก็บมะเขือ
เขือเจ้าข้าวเออเก็บมะเขือโอ้ยมะเขือนี่ไม่เอาอ๋ออันนี้มะขาม
มะเขือ มะเขือเก็บมะเขือ
มะขาม
มะขามเก็บมะเขือ
โอ้อันนี้เน่าแล้วลงดินเน่า
<laughs> นี่ลูกหนึ่ง
โอ้โหอันนี้มะเขือเจ้าพร้าวอันนี้มะเขืออะไร โอ้ย
เด็กน้อยเด็กน้อย
อันนี้เน่า
มีต้นเดียวนะแต่ก็กินกันทั้งหมู่บ้าน
นี่แค่หมู่บ้านมัน
นี่ลูกนึง
เน่าก็ติดเนี่ย
ผิวมันไม่สวย
ไอ้นั่นกินนั่นไอ้โนนกิน
อะไรอ่ะ แทะอะไร แทะอะไรเมื่อกี้อ่ะ
อะไรก็ได้พี่มันใหญ่แล้วตัวเขาใหญ่แล้วอะไรก็ได้โอ้บอกแม่อ่ะมะเขือแกมะเขือไอ้มะขามแกมะเขือ มีคนพาไป
อันนี้สับปะรดที่ไม่ใช่สับปะรดสี <laughs> งามงาม
ไง อีแมงอ่อน โอ้ย แต่พี่โอ้เดี๋ยวเขามาแกง อืม เอาเอาหมากกลับบ้านเอา เอาหมากกลับบ้าน เอาหมากกลับบ้านอ่ะหมากกลับบ้าน ขับหมากกลับบ้าน
จาง
ไอ้กองมันเนี่ย
นี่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 
ขับหมากกลับบ้านอ่ะ มาดิ
ไม่เอา
สั่งขี้หมูใส่เอ้า
ทำอะไรอ่ะอ้าวเอาไหลไหล โอ้โหโคตรสบายอ่ะ สบายไหมท่าน สบายไหม ฮะท่าน โอ้นั่งบนบัลลังก์เลยเนาะ โอ้อยากขึ้นมั่งสูงกว่าเดิมอ่ะเอาขึ้นไปสูงกว่าเขาเลย โอ้ ใช้ได้ใช้ได้อ้าว เดี๋ยวใบสับปะรดบาดปาก
ตั้งนั่น
อืม อืมอืม นะมันไม่มีอะไรเล่นแล้วไง
เอาขับเปลือกไม้ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวหงายท้องตามลงเหมือนกันนะเนี่ย นี่
เห็ดอันนี้มันน่าจะกินได้เนาะ
มามามาน้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว ขำมันจะหารับจ้าง
ไปกลับบ้าน
มาบ้านยัง
หรือจะอยู่นี่ อยู่นี่ก็ได้นะ เสียงใครวะซา เสียงใคร นอนฟ้าลากทุเรียนนะ นี่น้ำเซาะรากลอย รากมันตันเนี่ย เห็นไหม นี่คือรากตันนะ รากมันตันแล้วมันไม่สามารถหาอาหารเองได้แล้ว มันไม่สามารถหาอาหารทางดินได้แล้ว อันนี้คือลักษณะของรากที่ตัน รากตันนะ มันหาอาหารไม่ได้มันเราต้องให้อาหารทางใบ ช่วงช่วงที่ทุเรียนออกดอกเนี่ยเราต้องให้สารอาหารทางใบแทนทางดิน คือถ้าเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย มันมันมันไม่ได้กินแล้วเนี่ยมันตันไปหมดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันตันไปหมดแล้ว แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเราให้สารอาหารทางใบอ่ะเขาจะได้รับเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราต้องให้สารอาหารทางใบแทนแทนใส่ปุ๋ย แก้วมังกร ปลูกทุกอย่างที่กินอ่ะ แต่ไม่ได้กิน ไม่ได้กินทุกอย่างที่ปลูกเพราะบางอันมันก็ไม่มีลูกให้กิน <laughs> มาดูต้นนี้ที่ โอ้ย นี่ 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 นี่เต็มเลย ลาก ไปกลับบ้าน มาเดินแต่เช้าเลย หน้ายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรงน้ำยังไม่ได้อาบชุดนอน <laughs> ไปวันนี้เอามาฝากแค่นี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ